ท่านผู้ชมครับส่วนพี่น้องชาวคริสต์ที่จันทบุรีครับร่วมพิธีฉลองปัสกา 2024 คืนวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ก่อนวันสมโภชปัสกาฉลองการคืนพระชนชีพของพระเยซูคริสต์ครับ บรรยากาศที่อาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมนจังหวัดจันทบุรีครับได้จัดให้มีพิธีแสงสว่างเสกไฟและเทียนปัสกาด้านหน้าโบสถ์โดยมีคุณพ่อฟิลิปอดิศักดิ์พรงามผู้รักษาการสังฆมณฑลจันทบุรีเป็นประธานในพิธีร่วมกับคุณพ่อยอนเอกพงศ์สุวิชากรเจ้าอาวาสอาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมนจันทบุรีพระสงฆ์และสัตบุรุษร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียงครับ โดยสำหรับพิธีที่จะทำกันภายใต้ความมืดในค่ำคืนวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยการเสกไฟขีดรูปกางเขนติดกำยานบนเทียนก่อนที่จะจุดและแห่เทียนปัสกาเข้าไปภายในโบสถ์ครับโดยมีคริสตชนร่วมประกอบพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณนะ สำหรับพิธีฉลองปัสกาหรือว่าอีสเตอร์นะครับจะจัดขึ้นในวันเสาร์เวลาค่ำศาสนพิธีจะประกอบด้วยการเสกน้ำเสกไฟการโปรดศีลล้างบาปแก่ผู้เตรียมเป็นคริสตชนและพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณซึ่งในน้ำเสกเนี่ยสำหรับศาสนาคริสต์จะไม่เหมือนกับน้ำมนต์อย่างเราชาวพุทธที่เราคุ้นเคยนะเพราะว่าวัตถุประสงค์ที่เสกขึ้นมานั้นต่างกันสำหรับชาวคริสต์เนี่ยน้ำเสกเป็นเสมือนเครื่องเตือนใจที่ให้ระลึกถึงศีลล้างบาปนะฮะ ส่วนสัญลักษณ์ของวันปัสกาก็คือไข่หลังจากที่ประกอบพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณแล้วทางอาสนวิหารเนี่ยก็จะมอบไข่อีสเตอร์เนี่ยหรือว่าไข่ปัสกาให้กับคนที่มาร่วมพิธีนะครับเป็นสัญลักษณ์เหมือนกับการเกิดใหม่นะระลึกถึงการกลับคืนพระชนชีพของพระเยซูคริสต์แล้วก็ร่วมกันร้องเพลงอาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระเยซูคริสต์ที่พระองค์มีชัยชนะเหนือความบาปและความตายตลอดนิรันดรครับ